แดง ยายสาว วันนี้คิ้วหายชุดก็ไม่มี อ่าคิ้วหายชุดก็ไม่มี นี่นะคะ คุณยายมาแล้วนะคะ ยายมาหน้าสดนะชุดสีแดงวันนี้สีส้ม ยายสีส้มคุณแม่ มาเอ็นดูคุณยายได้นะคะ สวัสดีนะคะ แม่จ๋า
ไปไปไปช่วยในทิศไว้แล้ว เออช่วยช่วยช่วยเลยช่วยแล้ว ช่วยไปแล้ว เออช่วยแล้วแล้วเออตลาดทางบางทีพวกกับพี่บางช่วย
หนุ่มๆตื่นเต้นเลยเห็นยาย
ช่วยแล้วแล้วเออ
สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ
โอ้ยว่าเจ้าเพื่อนยา มองที่ท่านช่วยได้ ไอ้มาโคตรมองท่านช่วยได้ใช่ป่ะ ช่วยนะแต่แรงแปลก
มาค่ะคุณแม่จ๋าสวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ มาป้อนผลไม้
ไอ้ไอ้ไอ้มา
หน้าร้านได้นะคะ
ไอ้ ไอ้จอมมันลงไปไหมจูบเราไปด้วยเออเออกันเอาเรื่องกับจอม
มาป้อนได้นะคะ คุณแม่จ๋าขนาดแค่โบสามชั่วโมง <laughs> ใส่แค่โบ
จอมจอมเลย จมจมพี่ อาเจ๊ไปเจ้า
คิ้วก็ไม่มีสามชั่วโมงนะคะคุณแม่
งานพอพอเห็นไหมพวกโกอยู่
เหลือแต่แตงแล้วใช่ไหมรถย่ายังไม่ถึงแม่กำลังตามอยู่
เนาะ
กำลังตามทาโร่อยู่
ช่วยกันว่าไปอยู่ใน
ว่าถึงไหนเพราะว่าเมื่อคืนมันไปเที่ยวด้วยกลัวจะตื่นสายเลย
ไปนี่ฮะ ที่มานั่น แล้วแล้วมันคือคือว่าเป็นไรว่าเป็นปีอยู่อยากจะช่วยว่าโลกเออ
สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะ
ช่วยช่วยไปโลกคือไปกระทบที่เลยก็สอบแล้วอาจารย์ไม่ได้ด้วย
คุณแตงโมรอก่อน
เออ